สวัสดีครับผมชาญวิทย์คนบ้านป่า วันนี้พามาชม ผักหวานป่านี่ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็เกือบสองเมตรเลย วันนี้มันเลื้อออก เลื้อใบออกแบบนี้นะครับเพราะมันไม่มียอดละ เด็ดยอดไปหมดแล้วแล้วมันไม่มียอด ก็ต้องรื้อออก หักเลย ไม่ต้องสูง โยนไป นะครับ หักเลย ให้มันแตกเป็นพุ่ม นี่ก็รื้อออกไปเลย ต้นเล็กๆเราก็รื้อออกได้นะครับรื้อเล็กให้เขาแตกแตกยอด โยนไป รื้อแบบนี้ครับ อาทิตย์นี้หรือต้นนี้ อีกอาทิตย์หน้าหรืออีกต้นหนึ่ง อาทิตย์ต่อไปหรืออีกต้นหนึ่ง มันก็จะวนกันออก ทุกเดือนเลยทีนี้ จะได้เก็บทุกเดือนเลย นะครับถ้าบางคนมีหลายต้นนะ ก็วนๆประมาณนี้ ถ้ามันเก็บไม่ทันครับ เด็ดหักไปเลยครับ ถ้ามันโตขนาดนี้แล้วก็รอดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นเล็กๆเพาะเม็ดเราก็ทำแบบนี้ได้ ผักหวานป่าไม่มีฤดูนะครับออกทั้งปี หักเลย ผมก็ลืมมาที่ตัดกิ่งไม้มา มีเล็กแล้วก็เลือกไปเลยครับ เขาจะแตกใบใหม่ ต้องให้ปุ๋ยด้วยนะครับให้ปุ๋ยให้น้ำด้วยนะครับช่วงนี้หน้าแล้ง อากาศร้อนมากเลย งานเขาเราก็เดินผ่านไปผ่านมา เล่น ร้อนเล่นน้ำ ปุ๋ยผมใส่ขี้วัวไป หนึ่งกิโลต่อต้น รดน้ำมันจะเหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ ล่างก็เหลือออก ที่เสียงรบกวนหน่อยนะครับพอดีมีทีมงานจากนาเกียนมาช่วยตัดหญ้าให้ แบ่งกันนะครับ ไม่มีงานทำ จากโรงงานก่อสร้างมาตัดหญ้าซะละ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็รดน้ำให้ปุ๋ยปกติ อีกประมาณสามอาทิตย์เขาก็จะแตกยอดใหม่ อาทิตย์นี้ทำอีกต้นหนึ่ง อาทิตย์หน้าทำอีกต้นหนึ่งวนกันแบบนี้นะครับมันก็จะมีจะออกตลอดทุกอาทิตย์นะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ